เออ หมุน บรรยากาศดีมากๆ ไปไปมาก็วนมาหาพ่อใช่นะคะนนท์ สวัสดีตอนเย็นจ้า คุณยายบอกแล้วนะนะไข่เจียวไปไหนนะไข่เจียวไปกับ ยายลีแล้วนะคะ ภาพนี้สวยงามมากแม่ลูกท่องโลกกว้าง นั่น พี่เลนก็มาตัดหญ้าตรงนี้เนาะ <laughs> ที่ผ่านมาเป็นลูกหมูลูกลิงอ๋อ แจงรักพ่อมากดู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  ดูพาได้กันพากันได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าพี่เลน ทั้งแม่ทั้งลูกเลย เที่ยวโทรศัพท์เข้ามาทำกับข้าวในครัวด้วยพ่อพี่บอกเป็นเอามากนะ <laughs> พ่อก็ห่วงแม่ก็อยากอยู่ใกล้นะสวัสดีคุณสุจีค่ะอยู่คนเดียวเหมือนช้างโต อยู่กับแม่กลายเป็นเด็กตัวเล็กๆนะคะ เป็นภาพที่อบอุ่น ก็ภาพต้องปิดเสียงก่อนนะคะตอนนี้ ดูภาพไปก่อนเพราะว่ามีเครื่องบินลงจอดอยู่แถวนี้นะคะ กินนมจิ๊บอยู่ พากันกินหญ้าอร่อยนะแม่หมวยตบหูใหญ่เลย ป่ะได้เวลาแล้ว หนึ่งสองสาม ฮึบ แล้วหนูจะขี่มอเตอร์ไซค์ตามไป
เห็นกินดีแล้วไม่อยากแกล้งมันมา
มันจะขี่แม่หมวยเดินเดินไปด้วยกันเดินไปด้วยกันนะคะ หมวยเยอะเยอะเขาเรียกแล้วดูดูอนุจะวิ่ง อนุจะวิ่งไปหาซาเล้งนั่นน่ะ ตู ตู ป่าได้เวลาเนี่ย เรียกแม่บอแจง แม่มาเร็ว เนี่ยมีระแวงมองหนูนะทั้งทั้งแม่ทั้งลูกเลย อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทรถแป๊บนึงค่ะทุกคน พี่เลนเรียกแม่หมวยต้องต้องเรียกพี่เพนนะคะเพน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 แม่หมวยถึงจะไป นี่ จะพาแม่หมวยไปหาพี่น้องหมูบ่แจง แม่ไปหาเขาไหมแม่ นะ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  <laughs> แล้วแล้วหันมามองหน้าหนูทั้งแม่ทั้งลูกดูสิ <laughs> พี่เพนเป็นเพื่อนกับแม่หมวยค่ะ ดูดูแจงดูแจงสิ ดู <laughs> แจงเรียกแม่กลับบ้านใช่ค่ะ <laughs> น่ะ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  เออ หมุนอุ้ยปุ้ยแล้วสองแม่ลูก <laughs> โอ้ยเนาะ แม่ก็พอแม่ลูกก็พอลูกนะคะดูดูพากันวิ่ง ดูพากันวิ่ง อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวให้พากันไปก่อนนะคะ หนูขออยู่ไกลๆก่อน อืม นี่อันนี้คือพากันวิ่งนะคะทุกคน อันนี้คือพากันวิ่ง แจงอ่ะพาแม่หมวยวิ่ง พี่เลนต้องมาจับไป <laughs> เสียงแจงใช่ค่ะเสียงแจงเอง <laughs> ตกใจกันทั้งสวนเลยพี่เพนต้องออกมาอยู่ข้างนอกก่อนนะคะเพราะว่าอยู่ใกล้แม่หมวยไม่ได้ เพราะว่าแม่หมวยถ่ายท้องอยู่หนูพ่ออยู่นี่กับยายเหมยก็เข้าบ้านแล้ว คุณเป็นอะไรคุณจุ๊บ แจงจะพาแม่เล่น ปาปากลับบ้านปา ลานหมู่บ้านแล้วสองแม่ลูก ขึ้นรถอีก อืม